ยำหัวปลีนะคะ ยำหัวปลีสูตรโบราณเลยค่ะ ก่อนอื่นเราไปต้มไข่ก่อน ต้มไข่แปดนาที จะได้บอกออกมาคล้ายๆยางมะตูม เราก็จะมาแกะไข่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ไปต้มหัวปลี หัวปลีเนี่ยเราจะหั่นเป็นสี่ ไอ้ที่แข็งๆเราก็เอาออก ต้มประมาณสิบห้านาทีให้มันนิ่มอะค่ะ แล้วเราจะมาบุบๆนิดนึง แล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ หั่นแบบนี้ค่ะ หั่นให้หมดเลย มันจะนิ่มมากเลยค่ะ ไม่ ไม่มีแข็งเลย เราไม่ต้องสนใจนะคะ ว่ามันจะขาวหรือมันจะดำ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่เครื่องใส่อะไรมันก็จะไม่เห็นละ ก็จะมีนะคะ มีพริกผัด น้ำสลัดครีม เอ่อ อันนี้เป็นหัวหอมทอดกับพริกทอดนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ จริงๆมันต้องมีกุ้งแห้งทอด แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ พอเราหั่นเสร็จเนี่ย เราก็จะไปล้างยางมันออกนิดนึง ตอนที่เราต้มเราไม่ได้ใส่อะไรมะนาวอะไรนะคะ เราก็จะมาปรุงแล้วค่ะ ใส่สลัดครีมไปคลุกก่อนนะคะ ใส่พริกผัดไป เราใส่น้ำไปที่ ที่ตรงพริกผัดไปนิดนึง เราก็จะคลุกๆ เราก็ชิมรสเลยค่ะ รสตามใจเลย เราจะบีบมะนาวไปนิดนึงก็ได้ ถ้ามันไม่เปรี้ยวนะคะ เนี่ยใส่ซีอิ๊วใส่น้ำปลาไปตามชอบเลย แล้วเราก็จะใส่กะทิค่ะ ใส่กะทิไปนิดนึง สุดท้ายก็คือใส่หอมทอดกับพริกทอด เม็ดมะม่วงเราก็แบ่งเอาไว้โรยหน้านิดนึง แค่นี้เองค่ะ ยำหัวปลีง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วปรุงรสตามใจเราเลย ถ้าเรากินแบบชอบน้ำสลัดเราก็ใส่เพิ่มไปได้ แค่นี้เองค่ะ เราก็เอาไข่มาเรียงๆให้สวยๆนะคะ ลองไปทำดูนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ